สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER ครับและนี่คือเกม
เพชฌฆาตอสูรสถาน
นี่มีเสียงภาษาไทยด้วยและนี่คือ Devil May Cry ภาคที่ห้าครับผม วันนี้นะครับต่อก็ได้หยิบเกมนี้มาเล่นให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะ เกมนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับ Devil May Cry เนาะเอออ่ะไป เข้าไปข้างในกันดีกว่าครับผม อันนี้จะเป็นฉาก intro นะครับฉากเปิดเรื่องนะเออ ก็ขอบคุณ mod ภาษาไทยจากพี่นูบทรานสเลเตอร์ด้วยนะครับ มันเติบโตทุกทิวาและราตรีจนเกิดมีผลแอปเปิลที่สุกใส เกิดอะไรขึ้นครับชาวเมืองไม่หลับไม่นอน และนี่คือสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏขึ้นที่กลางเมือง มันสร้างความตื่นตระหนกให้กับทุกๆคนนะ หลายๆคนก็ให้ความสนใจมัน บางคนก็สวดมนต์อ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้า และอีกหลายๆคนก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึก ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม วันที่สิบหกพฤษภาคมนะฮะ สองทุ่มหกนาที
We've known each other a long
เราต่างก็รู้เรื่องนี้มานานแล้ว
You never had this much trouble.
คิดไม่ถึงว่าจะขนาดนี้
You gonna make it through this?
นายคงจะจัดการไหวนะดันเต้ ภายในสิ่งมีชีวิตนั้นก็มีการต่อสู้แบบดูเดือดเลือดพล่าน และนี่คือดันเต้ครับนักล่าปีศาจในตำนาน
What am I doing wasting my time here?
ฉันมาเสียเวลา ทำอะไรที่นี่เนี่ยแค่ดันเต้ก็เอาอยู่แล้วเอาอยู่ตรงไหนเนี่ยตึงมือมาก
He's got this. You should not underestimate this demon.
นายไม่ควร จะประมาทเจ้าปีศาจนั่นนะ
After all,
เพราะก่อนหน้า นี้มันทำให้นายเสียแขนขวาไปข้างหนึ่ง
it was he who took your right arm and gained a great deal of power from it.
และก็ยังได้รับพลังมหาศาลจากแขนของนายด้วย
I'm leaving.
ฉันไปก่อนล่ะ
I suggest you do not fall behind.
หวัง ว่านายจะไม่พลาดท่าอยู่ข้างหลังนะ
Yeah.
แน่อยู่แล้ว
Okay, V.
โอเควี
You're an interesting guy, but you're right.
นายนี่น่าสนใจจริงๆ และใช่เลย
I've got a score to settle with that son of a bitch.
ฉัน ต้องไปสาสางหนี้แค้นกับไอ้สารเลวนั่นให้ได้ โอ้โห เปิดมาก็เจอนะครับทั้งดันเต้เนาะ ทั้งเนโรนี่คือเนโรนะครับแขนด้วนอยู่นี่เนาะ ส่วนไอ้คนข้างหน้าคือวีครับ
Dante.
ไป ต้องตามไปช่วยดันเต้ก่อนคนเดียวเอาไม่อยู่ครับ เออแล้วปีศาจนั่นก็เอาแขนของเนโรไป อันนี้ก็สอนนะครับการกระโดดเนาะถ้าเรากด spacebar อีกครั้งหนึ่งใกล้ๆกำแพงก็จะเป็นการกระโดดสองชั้นนะครับ อึ๊บมาโอเค เจอแล้วครับปีศาจตนแรกครับ มันกินกันเองหรือไงวะนะ ปีศาจแมลงเอมพูซ่าครับ โอ้โหมาแล้วครับเอกลักษณ์ของ Devil May Cry ข่ายผนึกเมื่อมี barrier กั้นเส้นทางของคุณนั่นหมายความว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นณจุดๆนั้น จัดการศัตรูให้หมดทุกตัวเพื่อทำลาย barrier แล้วไปต่อครับ
I could take you with no
ไม่ต้องใช้มือก็จัดการแกได้แต่ผมใช้ดาบยังไงล่ะเพื่อนเออ ผนึกสีแดงผนึกเวทมนต์สีแดงที่เกิดจากการตกผนึกของโลหิตปีศาจใช้สิ่งนี้เพื่อซื้ออาวุธและอัปเกรด skill ใหม่ๆหรือใช้สำหรับฟื้นคืนชีพได้เช่นกันครับ โอ้โห ไหนอยู่อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอีกหืม อ่าล็อกเป้าหมายกดตัว shift นะครับผม เปลี่ยนเป้าหมายกด shift บวก control นะ นี่ไงล่ะ นี่ล็อกเป้าหมายครับ อืมนี่ แขนเดียวก็เก่งได้นะครับเออ แม่ผมนึกถึงเอี้ยกล้วยนะครับเออน่าสนใจครับ ไปครับ
V.
วี
Can I trust you?
ฉันเชื่อใจนายได้หรือเปล่านะ แหมเจอปีศาจยังไงเอ่ย อ้าวปีศาจตัวใหม่ ตัวนี้สีเขียวครับ เฮ้ยมันปล่อยละอองอะไรมาไม่รู้ครับ โหแล้วก็ฟื้นคืนชีพปีศาจตัวที่ตายไปครับ ตัวนี้ชื่อว่ากรีนเอบูซ่าครับโอ้โห ไม่ขนามือเราแน่นอนครับ โอเคก็มีการสอนท่าต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ปืนได้ด้วยนะเออกด ค้างไว้ครับ
Demons helping each other out? What's the world come to?
นี่ไงล่ะเออมานี่ครับ อืม อ๋ออืมมาดิมามาดิ อืมอืม อยู่ไหนอยู่ไหนล็อกเป้าโอเค นี่ยิงยิงครับ ใช้ปืนยิงได้นะเออ สบาย เฮ้ยนึกว่าจะหนีไปซะแล้ว นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เราจัดการมันไม่ได้อะหาว่าขาดนายไป ถูกต้องแล้วพ่อพระเอกอยากทำอะไรก็ทำลุยเข้าไปเลยเราไว้อยู่แล้ว ไอ้นกพูดได้ครับ เออไปดีกว่า อ่ะไปครับหาดันเต้ครับผม เจอ monster ระหว่างทางก็นี่ไงล่ะส่งเคราะห์หน่อย อือหือ อืออย่า อืม มาดิมาดิมาดิครับ ค่อยเก็บเงินไปอัปเกรดดาบกับปืนเนาะเออจะได้ตีแรงๆกว่านี้นะครับ มาถึงแล้วมั้ง ดูครับดันเต้สู้อยู่ครับเออ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียว วิ่งเร็วเนโร
Hold on, Dante.
รอก่อนนะดันเต้ โอ้ย ดันเต้เอาไม่อยู่ครับ เรียกว่าพ่ายแพ้เต็มๆเนาะ เออ โอ้โหนี่ใครวะเนี่ยจำชื่อไม่ได้แต่เรียกว่ามาทั้งองค์กร เละเหมือนกันครับเออ เนโรบอกเกิดอะไรขึ้นวะ อ้าวนี่ไงล่ะ
Well,
เอาละ
looks like this won't be a total waste of time after all.
ดูเหมือน ว่าจะไม่เสียเวลาที่อุตส่าห์ถอมาถึงนี่นะ
Hey!
เฮ้ยไอหัวหน่อไม้
Jackass! Didn't your mother ever teach you it's not nice to steal?
แม่แกไม่สอนหรอว่าขโมยของนะเป็นสิ่งไม่ดี โอ้โห
Sorry, Dante.
โทษทีนะดันเต้ นี่ท่าประจำตัว
Back in this bitch!
ฉันจะเก็บไอ้เบือกนี่เองบึ้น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  โอ้โหไปเลยครับ พุ่งเข้าไปเลย มาอืมอืมอืมมาดิอืม อย่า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 โอ้ยไม่เป็นไรครับได้อยู่ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับโอ้ยโดนแช่แข็งเอ้ยอือหือมา อย่าอย่า ถอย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  มาดบนี่โดดหลบโดดหลบ ดบทีนึงเออ โอ้หลบโอ้ย หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลรู้จักเปล่ามานี่ครับอือหือเฮ้ยเลือดมันไม่ลดเลยเหรอวะ อย่าบอกนะบังคับให้เราแพ้ นี่เนี่ย ฟันต่อไปเรื่อยๆครับ อย่ายอมแพ้ไม่ยอมหรอก ตาเบอร์สตรีมผิดเรื่องแล้วโอ้ย ยิงยิงยิง ชาลูกปืนหน่อยครับ นี่ไงล่ะเออ โอ้โหต่อสู้แบบดุเดือดเลือดพล่านอีกแล้ว โอ้ย นี่ไงหลบหลบหลบอุ้ยแหมรอบสองหลบไม่พ้นครับ ยิงครับนี่นี่ยิงเข้าไป นี่โอ้ย มันเก่งจริงๆหน่อยแน่หน่อยแน่จังเอ้ยนะเอิงเอ้ยอืมมายา นี่โอ้ย ฟันตั้งนานเล่นไม่ลดครับ ยิงก็ได้วะ ลบลบลบ อุ้ย นี่ไงอุ้ยอุ้ย ไม่โดนหรอกจ้า อือหือเอื้อ อ่าเข้า cutscene ครับผม โอ้ย ดันเต้ยังไม่ไหวเลยแล้วเราเป็นใครใช่ไหมอืม ฟันตั้งนานโอ้ยนอนแอ้งแม้งเลยอ่ะ โอ้โหเนโรก็เลือดเต็มหน้าครับ อ้าววีเพิ่งมา เฮ้ยวีมันทำหน้าตาแปลกๆเว้ย เออ อีรอบนี้ทุกอย่างจบแล้วมันจบแล้ว ใช่ครับมันจบแล้วฮะ โอ้โหยังไงเนี่ย เออเฮ้ยเฮ้ยวีจะช่วยเปล่าวะ เออ อ้าว อย่าบอกนะว่านี่ดันเต้ลุกขึ้นมาแล้วครับ
Round two.
ยกสองจ้ะ <laughs> ดันเต้ยังไหวครับ โอ้โหนี่แปลงร่างแล้วครับ เรียกว่าทุ่มสุดตัว มาครับ นี่โอ้โหขนาดทุ่มสุดตัวครับ ยังทำอะไรไม่ได้มันเป็นปีศาจอะไรวะเนี่ย วีพาเนโรหนีไปท่าทางไม่ดีแล้ว ฉันยังไหวเนโรไปซะอยู่ไปก็เป็นตัวทวงถอยไป โอ้โหโอ้โห ตัวเองก็จะไม่ไหวครับมาเถอะปล่อยฉันเราต้องรีบหนีปีศาจนั่นแข็งแกร่งเกินกว่าที่เราคาดไว้มาก โอ้โห ต้องหนีมาครับ ดันเต้ยื้อเวลาไม่ให้ ไอ้เจ้าบ้านั่นบอลบอกว่าฉันเป็นตัวทวงฉันไม่นานที่นี่เล่นนะเว้ย โอ้โหดู โอ้ย เลิกบ้าแล้วทีเถอะนะและคิดหาทางทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นดีกว่า ถ้าหากดันเต้แพ้น่าจะเป็นคนเดียวที่จัดการกับยูริเซนได้ ฮะอะไรนะ เมื่อกี้นี้ชื่อมันเหรอหรือเปล่า นั่นคือชื่อมันเหรอใช่
Yours in the
ราชาปีศาจยูริเซน
That's the name of
นั่นคือชื่อของปีศาจที่เอาแขนของนายไป
your arm.
โอ้โห ราชาปีศาจเอาแขนของเนโรไป ดันเต้ทุ่มสุดตัวครับไอ้นี่ใช้มือเดียว นี่กระทุงลิ้นปี่ไปทีหนึ่ง โอ้โห และนี่คือความพ่ายแพ้ของดันเต้โหดูดิคืนร่างเดิมเลยอะ เละดาบแตก เหลือแต่ด้ามจับไว้ โอ้โหโหแก่ลงไปเยอะเลยอะดันเต้ เนาะ อืม ราชาปีศาจยูริเซนนะครับ เก่งกาจสมคำล่ำลือ อ้าวออกมาด้านนอกแล้วนะครับทั้งเนโรแล้วก็วีนะ โอ้โห
What happened to Dante?
เกิดอะไรขึ้นกับดันเต้
Where's Dante?
ดันเต้อยู่ไหนเขาอยู่เพื่อซื้อเวลาให้เราแต่ดูท่าทางจะไม่ดีแล้ว
Time,
เอาแล้วปีศาจออกมาแล้วครับ ทำการแดกบุฟเฟ่มนุษย์ เป็นไงล่ะ
This can't be happening.
บอกแล้วให้อยู่บ้าน เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้
Lost.
ดันเต้แพ้งั้นเหรอ เฮ้ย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 ลืม
Forget it.
มันซะ
There's nothing we can do.
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้
We must go.
เราต้องถอย เออรู้แล้วนะ นี่ชนไปทีนึง ตอนนี้ปีศาจก็อาละวาดกลางเมืองพร้อมกับแดกบุฟเฟ่เลือดมนุษย์ครับผม แล้วดันเต้จะเป็นตายร้ายดียังไงนะตอนนี้ เปิด intro มาก็สนุกแล้วนะฮะ อ่า อันนี้ก็ เป็นแค่ intro นะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ เออ โอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ เรายังไม่รู้ชะตากรรมของดันเต้เนาะแล้วก็ แขนของเนโรเนี่ยที่มันด้วนอยู่เนี่ย มันจะปล่อยให้ด้วนแบบนี้ไปเหรอเออมันน่าจะมีแขนทงแขนเทียมหรือเปล่านะ เหมือนในตอนเปิดเกมมาก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม